สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายวิชาการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น วันนี้ครูจะมาทบทวนคำสั่งที่ใช้ในการแสดงผลทางจอภาพนะครับ หรือคำสั่ง print จากหน้าจอนะครับเป็นเว็บ w3school.com นะครับ เป็นเว็บที่สอนการเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับรูปแบบของคำสั่ง print นะครับ ตรง syntax นะครับก็คือ print ครับ มีทั้ง object ครับ separator end นะครับ file แล้วก็ flush ตรงนี้นักเรียนสามารถที่จะไปดูได้ว่า i object ครับ i sep หรือ separator นะครับ ที่เป็น parameter เนี่ย แต่ละอย่างมันทำหน้าที่อะไร หรือมันใช้งานอย่างไรนะครับ ซึ่งในชั้นเรียนที่เป็นการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นครับ ขอให้นักเรียนนะครับจำไว้ว่าคำสั่ง print คือคำสั่งแสดงผลทางจอภาพนะครับ เมื่อเราเขียน print นะครับ แสดงผลอะไร แสดงผลอะไรก็ตามที่อยู่ภายในวงเล็บหลังคำว่า print นะครับ ก็คือส่วนตรงนี้นะครับ มันแสดงอยู่ในรูปแบบของ string นะครับ เราลองมาดูตัวอย่างบรรทัดที่1นะครับ มีคำสั่ง print ครับ ก็ถ้า string สัญลักษณ์ของ string นักเรียนก็จำได้ว่า double quote หรือ single quote นะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลนะครับ แบบนี้ อย่าลืมนะครับ เปิดด้วยเครื่องหมาย double quote ก็ต้องปิดด้วย double quote เปิดด้วย single quote ก็ต้องปิดด้วย single quote แบบนี้นะครับ หรือบรรทัดที่2นะครับ ถ้าเป็น single quote นะครับ นะครับ แบบนี้ มันแสดงอะไร มันแสดงสิ่งที่อยู่ภายในวงเล็บหลังข้อ print ออกทางจอภาพครับ ในที่นี้ในรูปแบบของ string ใช่ไหมครับ มันก็จะแสดงคำว่า hello ออกมานะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็แสดงคำว่า hello ออกมา แต่หากเป็นตัวแปรนะครับ หรือลักษณะพิเศษอื่นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวแปรครับ บรรทัดที่ 3 ครูประกาศตัวแปร a ครับกำหนดค่าเท่ากับ 100 ตัวแปร b ครับ 25.25 ตัวแปร c true นะครับ แบบนี้นะครับ นี้บรรทัดที่ 4 บรรทัดที่ 5 พอบรรทัดที่ 6 ครับ เรามีคำสั่ง print นะครับ และเปิดแล้วมีตัวแปร a แบบนี้นะครับ นักเรียนก็สังเกตเลย ถ้าเจอแบบบรรทัดที่ 6 นะครับ มองย้อนกลับไปบรรทัดก่อนหน้าครับบรรทัดก่อนหน้านะครับ มองย้อนไปเลยครับ ว่าตัวแปรที่ถูกอ้างถึงภายในวงเล็บหลังคำสั่ง print มีการประกาศไหมมีการประกาศในบรรทัดที่ 3 หากมีการประกาศแบบนี้ครับคำสั่ง print ก็จะแสดงข้อมูลที่ตัวแปรนั้นๆเก็บไว้ ในที่นี้มันก็จะแสดงข้อมูลที่ตัวแปร a เก็บไว้นะครับ มันก็แสดงเลข 100 แบบนี้นะครับเหมือนบรรทัดที่ 7 คุณมีคำสั่ง print ครับคราวนี้ผสมครับ b เท่ากับคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับ แล้วก็ตัวแปร b แบบนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ มองไปว่ามีตัวแปร b มีการอ้างถึงไหมนะครับตรงนี้นะครับ มีการอ้างถึงนี้ มีการประกาศตัวแปรพร้อมกำหนดค่าให้กับตัวแปร แล้ววิธีการดูครับ ครูบอกแล้วว่าคำสั่ง print คือคำสั่งที่ใช้แสดงอะไรก็ตาม ที่อยู่ภายในวงเล็บหลังคำว่า print ออกทางจอภาพ ถ้าเป็นแบบนี้ครับ ดูทีละส่วนครับ ที่อยู่ภายในเครื่องหมายคำพูดครับ เป็น string อยู่แล้วมันก็จะโชว์ b เท่ากับ พอเจอเครื่องหมายคอมมาเว้นวรรคหนึ่งตัวอักษรครับ ตัวแปร b ตัวแปร b เก็บค่าอะไร เก็บค่า 25.25 ก็แสดง 25.25 ในชั้นเรียนนี้ครับ เราเรียนเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ การอธิบายตัว syntax หรือพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ โดยใช้ภาษาที่เป็นภาษาที่ใช้ในการเขียนโปรแกรม รายละเอียดเชิงลึกนะครับ นักเรียนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้หากนักเรียนสนใจ ในที่นี้ครูจะพยายามอธิบาย โดยใช้คำพูดให้ง่ายที่สุดนะครับ พอมาดูบรรทัดที่ 8 ครับ เจอคำสั่ง print นะครับเจอ c แบบนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยครับ มองย้อนไป มีประกาศตัวแปรไหม มี ถ้ามีแสดงอะไรก็แสดง true นะครับ ที่เป็น string นะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าบรรทัดที่ 5 ตัวแปร c ประกาศตัวแปร c แล้วกำหนดค่าเท่ากับ true ตัว true ตัวนี้ก็จะเป็น boolean นะครับนักเรียนอย่าไปสับสนกับคำพูดตัวนี้นะครับ นี่คืออะไร นี่คือจำนวนเต็มครับ int integer ตัวนี้คืออะไร นี่คือชนิด float ครับจำนวนจริงหรือตัวเลขที่มีจุดทศนิยม ตัวนี้ครับคือ true true อะไรคือ boolean นะครับ B W L นะครับ ย่อมาจากคำว่า boolean ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า integer นะครับ float ตัวนี้เต็มไม่ต้องใช้คำอื่นนะครับ แล้วมาดูอีกลักษณะหนึ่งครับ เหมือนบรรทัดที่ 9 ประกาศตัวแปร name ครับ กำหนดค่านะครับ p p k แบบนี้ นักเรียนจะเห็นว่าตัวแปร name ครับ เป็นตัวแปรที่เก็บข้อมูลชนิด string ใช่ไหมครับ เพราะมีเครื่องหมาย double quote กำกับอยู่นะครับ บรรทัดที่ 10 เจอคำสั่ง print วงเล็บเปิดนะครับนี้ School name เจออย่างนี้ครับ ถ้าเป็นแบบนี้ทำไงนะครับเดี๋ยวขอโทษครับผิดตรงนี้ต้องเป็นตัวแปร name เดี๋ยวนักเรียนสับสนตัวแปร name เหมือนเดิมครับไอ้ name นี้ มองย้อนกลับไปบรรทัดก่อนหน้า มีการประกาศตัวแปรชื่อ name ไหมมีค่าเท่ากับ ppk เป็นชนิด string ใช่ไหมครับเป็นชนิด string แล้วนักเรียนเจอเครื่องหมายบวกนะครับ นักเรียนเจอคอมมาครับ คอมมามันก็จะเว้นวรรคหนึ่งตัวอักษรนะครับ มันก็คือเป็น separator นะครับ ถ้าหากไม่ได้กำหนด separator หรือ sep เป็นค่าใดๆนะครับ มันจะเป็นลักษณะของการเว้นว่างหรือเว้นช่องว่างหนึ่งตัวอักษรนะครับ เว้นวรรคหนึ่งตัวอักษรนั่นเองนะครับ มักจะใช้กับตัว string นะครับ ที่ใช้ร่วมกับตัวแปรประเภทต่างๆ หรือตัวแปรที่เก็บข้อมูลชนิดต่างๆนะครับ แต่หากข้อมูลเป็น string ด้วยกันนะครับ อย่างเช่นตัวแปร name เก็บค่าข้อมูลเป็น string เราสามารถใช้เครื่องหมายบวกตัวนี้ได้ ซึ่งเครื่องหมายบวกตัวนี้ครับ ไม่ใช่ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ ก็คือการหาผลรวม แต่เป็นในลักษณะของการนำ string มาชนกันนะครับ ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ เหมือนเดิมเลยครับ นักเรียนก็พิจารณา ครูบอกแล้วว่าไอ้สิ่งที่อยู่ภายในวงเล็บ หลังคำว่า print แสดงออกทางจอภาพแสดง string ตัวนี้ก่อน ก็แสดง school ใช่ไหมครับเว้นวรรคหนึ่งตัวอักษร name ปุ๊บต่อมา เจอเครื่องหมายบวกเจอตัวแปร name ตัวแปร name เก็บค่า string ก็เท่ากับ string ชน string มันก็เอา ppk มาแสดงตัวนี้ นะครับแบบนี้จะสังเกตนะครับว่ามันจะต่างกับเครื่องหมายคอมมาถ้าเครื่องหมายคอมมามันจะเป็นการเว้นวรรคหนึ่งตัวอักษร แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกมันเอาไปชนเลยครับถ้าหากไม่มีการเว้นวรรคมันก็ชนเลยแต่ถ้าเป็นแบบนี้ครับหากมีการเว้นวรรคนะครับ อันนี้ครูขอ ย่อก่อนนะครับ เรียนคำนี้ นะครับมาดูต่อนะครับ สมมุติว่าบรรทัดที่11นะครับพอบรรทัดที่11ครูประกาศตัวแปร name ใหม่ นะ เท่ากับนะครับ ครูเว้นหนึ่งตัวอักษรแล้วครูมีคำว่า p p k นะครับแบบนี้ พอบรรทัดที่12ครู print นะครับ วงเล็บเปิด school name เว้นวรรคหนึ่งตัวอักษรอีกปุ๊บ เจอเครื่องหมายบวก แล้วก็ เจอตัวแปร name แบบนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ย้อนไปมีการประกาศตัวแปร name นะครับคราวนี้แสดงผลอะไร นะครับแสดงผลก็ เอาที่อยู่ภายในเครื่องหมาย คำพูดก่อนใช่ไหมครับ นะอันนี้เป็นเส้นหน้าจอนะครับเห็นไหมมีการเว้นวรรคใช่ไหมครับ ก็ school นะฮะเว้นวรรคหนึ่งตัวอักษร name เว้นวรรคหนึ่งตัวอักษรเจอเครื่องหมายบวก name name เก็บ string ก็เอา string มาชน string นี่เว้นหนึ่งตัวอักษร นะนี่เว้นหนึ่งนี่เว้นหนึ่งตัวอักษรเว้นหนึ่งเว้นสองก็ p p k ก็คือการเอามาชนกันนั่นเอง นะครับ คือการเอามาชนกันนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นคำสั่ง print นะครับเบื้องต้นนะครับหากนักเรียนสนใจครับนักเรียนสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์พวกนี้ได้ครูยกตัวอย่างเป็น W3 School นะครับเป็นเว็บไซต์ที่ มีการสอนการใช้นะครับ โปรแกรมภาษาหลายๆโปรแกรมนะครับและรวมถึง Python นะครับในส่วนของ reference ครับแล้วก็ reference ของคำสั่ง print มันจะอธิบายเลยครับว่าไวยากรณ์ syntax หรือรูปแบบของคำสั่ง print เนี่ยมันเป็นอะไรบ้างมีพารามิเตอร์อะไรบ้างแล้วในแต่ละพารามิเตอร์ครับ มันทำงานอย่างไรหรือทำหน้าที่อะไรนะครับ นะปกติก็เป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ครับ ทวนนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงอะไร นะยกมาชุดแรกเลย hello ใช่ไหมครับ เจออะไร เจอเครื่องหมาย เจอเครื่องหมายคอมมาใช่ไหม เว้นหนึ่งตัวอักษรครูขีดสีแดงนี้ เว้นหนึ่งตัวอักษร ยกมาต่อ How นะครับ แบบนี้อันนี้ลบนะพอเว้นหนึ่งตัวอักษรใช่ไหมครับ ในคลิปนี้นะครับครูก็ขออธิบายไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ